สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสมรรถนะ ในมีตัวอย่างคำถามในการทดสอบสมรรถนะ มีตัวอย่างการประเมินสมรรถนะมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จะนำมาสื่อสารกับท่านในในช่องนี้อย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสในช่วงเช้านะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารที่ใช้ประกอบการชมคลิปนี้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเข้ามาภายหลังเจอคลิปนี้ภายหลังเนี่ย ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทักมาว่าขอไฟล์เอกสารของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ก็จะส่งให้ท่านในในกลุ่มไลน์นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยในขั้นที่กำลังเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านดูตามประกาศ อันนี้ผมเอาตัวอย่างของประกาศของเทศบาลมาให้ดูนะครับ ในประกาศของเทศบาลเนี่ยได้บอกเอาไว้ครับว่า ในการดำเนินการสรรหาด้วยวิธีการคัดเลือกเนี่ยในตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นในระดับต้นในฐานะผู้อำนวยการกอง หัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้น ผอ.กองในระดับต้น แล้วก็ตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นในระดับกลาง และตำแหน่งบริหารท้องถิ่นในระดับกลางในฐานะปลัดเทศบาล และผู้อำนวยการสถานศึกษา การสอบเป็นการสอบข้อเขียนแบบปรนัยคำว่าสอบข้อเขียนเนี่ยก็คือมีข้อเขียนอยู่สองอย่าง มีข้อเขียนที่เป็นแบบปรนัยกับข้อเขียนที่เป็นแบบอัตนัย แต่ในครั้งนี้ของท่านจะเจอทั้งข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบปรนัย แล้วก็ข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบอัตนัยนะครับ เจอทั้งสองรูปแบบนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง สี่ ลักษณะงาน หนึ่ง ด้านแผนงานครับ ด้านแผนงานเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการวางแผนการเตรียมการที่จะทำงานต่างๆตามลักษณะงานของท่าน อันที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับก็คือด้านการบริหารงาน ก็จะเป็นการ ทดสอบสมรรถนะในเรื่องของการบริหาร คำว่าการบริหารเนี่ยก็คือเมื่อท่านไปเจอ เหตุการณ์ต่างๆแล้วท่านจะมีวิธีการในการดำเนินการหรือแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร ในเรื่องของการบริหารเนี่ย มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งคำว่าการ บริหารเนี่ย ในความหมายของคำว่าการบริหารก็คือการ จัดการ หรือการจัดองค์กรหรือว่าการสั่งการ การอำนวยการการควบคุม ซึ่ง ในการบริหารนั้นก็จะมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณในเรื่องของทรัพยากร ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆใน ในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหาร ซึ่งคำว่าการบริหารเนี่ย จะมีคำที่ใกล้เคียงกันก็คือคำว่าการจัดการ แต่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดกันว่าคำว่าการบริหารงานนั้น ที่บอกว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ข้อสอบก็จะมา เอาเรื่องของการบริหารเนี่ย ว่าท่านไปเจอเหตุการณ์แบบนี้และท่านจะต้องตัดสินใจอย่างไร ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงาน ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ ส่วนผู้ที่สอบในระดับสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นในระดับสูง หรือบริหารท้องถิ่นในระดับสูง ท่านก็จะไปเข้ารับการประเมินที่เป็นการประเมินสมรรถนะสี่สมรรถนะ ที่เป็นสมรรถนะประจำผู้บริหาร นั่นก็คือการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ความสามารถในการเป็นผู้นำและก็ความสามารถในการพัฒนาคนและการคิดในเชิงกลยุทธ์ ในการสรรหาสายงานผู้บริหารของเทศบาลของอบจ.ของเมืองพัทยา มีสัดส่วนของข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบคะแนน และสัดส่วนของข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัยอยู่ที่ สามสิบคะแนน ปรนัยเจ็ดสิบอัตนัยสามสิบ ในวันนี้นะครับในทุกเช้าวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ สมรรถนะ วันนี้เราก็มาดูรายละเอียดในการ ยกตัวอย่างคำถามในเรื่องของการประเมินสมรรถนะนะครับเฉพาะเรื่องของสมรรถนะ ใน การบริหารในสี่ลักษณะงานตรงนี้นะครับ มาดูคำถามครับ ยกตัวอย่างคำถามครับว่า สมมุติคำถามถามว่า หากท่าน ไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังคนใหม่ในเทศบาลนครแห่งหนึ่ง ที่มีความพร้อมในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของบุคลากร แต่ในปีที่ท่านไปเนี่ยปรากฏว่า จำนวนในการจัดเก็บรายได้เนี่ยลดลง เหตุผลที่ลดลงก็บอกเอาไว้ด้วยครับว่าเพราะกฎหมายเปลี่ยนไป แล้วในการประเมินสมรรถนะทางการบริหารของท่านเขาก็จะถามว่า แล้วท่านจะทำอย่างไร ลักษณะของคำถามจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือยกกรณีศึกษามาให้เอาเรื่องราวที่เป็นจริงเอาเรื่องราวที่อาจเกิดขึ้นจริงในบางแห่ง มาเป็นประเด็นคำถาม ท่านอาจจะไปเจอช้อยในข้อสอบในห้องสอบจริงเพียงแค่สามช้อยก็ได้นะครับอาจจะไม่มีครบทั้งสี่ช้อยนะครับ ผมเกริ่นไว้ให้แบบนี้นะครับ ใน วิธีการนะครับไม่มีข้อไหนถูก ไม่มีข้อไหนผิด ทุกช้อยทุกข้อทุกตัวเลือกเป็นแนวทางที่ท่านสามารถทำได้ อยู่ที่สมรรถนะในการบริหาร ซึ่งคำว่าสมรรถนะเนี่ย เป็นการ ต้องการที่จะประเมินถึง พฤติกรรมในการทำงาน ว่า มีพฤติกรรมในการทำงานอย่างไร ซึ่งเดิมทีเนี่ยการคัดคนเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นอาจจะไปใช้วิธีการคัดเอาคนที่เรียนหนังสือเก่ง มีผลการเรียนดีมีเกรดเฉลี่ยสูง แต่คนที่เรียนเก่งผลการเรียนดีมีเกรดเฉลี่ยสูง แต่เมื่อเวลามาทำงานแล้วอาจจะมี สมรรถนะในการทำงานที่แตกต่างจากคนที่ เรียนไม่เก่ง ท่านในการประเมินสมรรถนะท่านต้องเข้าใจในส่วนหนึ่งว่า เป็นการประเมินถึงความสามารถในการทำงาน อาจจะใช้คำว่า ไม่ได้ต้องการคนที่เรียนเก่งแต่ต้องการคนที่ทำงานเก่งเพื่อ ไปรับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น จากปัญหาในคำถามที่หนึ่งนี้เนี่ยท่านรู้ว่าข้อกฎหมายเปลี่ยนไปแล้วทำอย่างไรจึงจะแก้ไขปัญหานี้ กไก่บอกว่าประชุมคณะผู้บริหารพนักงานกองคลัง ปรับปรุงกระบวนการในการจัดเก็บภาษีให้มีประสิทธิภาพ ก็เป็นไปได้ที่จะทำนะครับ ขอไข่บอกว่าประชุมคณะผู้บริหารเพื่อวางแผนแก้ปัญหา คอควายบอกว่าจัดทำโครงการเยี่ยมบ้านยามเย็นแล้วก็ออกไปแนะแนวข้อดีของการชำระภาษีด้วยตนเอง ประชุมสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อโน้มน้าวให้ราษฎรชำระภาษีมากขึ้น ท่านย้อนกลับมาดูคำถามครับ คำถามบอกอยู่แล้วว่ากฎหมายเปลี่ยนไป แล้วในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการกองคลังเนี่ยและก็อยู่ในเทศบาลนครเนี่ย ความพร้อมของงบประมาณก็มีอยู่แล้วเนี่ย ท่านจะเลือกข้อกอไก่ก็ไม่ผิดครับ ท่านจะเลือกข้อขอไข่ก็ไม่ผิดครับ ท่านจะเลือกคอควายก็ไม่ผิดครับ ซึ่งในห้องสอบจริงท่านอาจจะเจอเพียงแค่สามช้อยนะครับ ในข้อนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านคาดว่าจะทำให้ประเมินถึงทักษะถึงสมรรถนะในการเป็นผู้บริหารนั้น ท่านก็เป็นผู้บริหาร การประชุมการเริ่มต้นในการบริหารงานนั้นก็ควรที่เราอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้บังคับบัญชา เราอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้บังคับบัญชา งั้นการใดก็ตามที่เราคิดที่จะทำนั้นจะต้องให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบด้วย แต่การจะให้รับทราบด้วยวิธีการวิธีการใดนั้นเนี่ยก็คือเป็นสมรรถนะในการเป็นผู้บริหารนั่นแหละครับที่จะแจ้ง ท่านอาจจะรอการประชุมที่เป็นทางการ หรืออาจจะสื่อสารพูดคุยในในช่องที่ไม่เป็นทางการก็ได้หรือในรูปแบบไหนก็ได้ แต่อย่าลืมว่าในโจทย์ก็คือท่านเข้าไปทำงานในเทศบาลนครแห่งนี้ใหม่ด้วยนะครับ ในข้อนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านเลือกข้อขอไข่เนี่ยอาจจะได้หนึ่งแต้มนะครับเลือกข้อกอไก่อาจจะได้จุดเจ็ดห้าเลือกข้อคอควายท่านก็อาจจะได้จุดห้าศูนย์สมมติว่ามีอยู่สามตัวเลือกนะครับผมเกิดไว้แบบนี้ ในคำถามที่สองครับ อาคารสำนักงานที่เก่าแก่ กระเบื้องหลังคาชำรุดประตูไม่แข็งแรงมีสุนัขเข้ามานอนทุกวัน แม่บ้านที่จ้างไว้ทำความสะอาดมีนิสัยไม่เรียบร้อยไม่สะอาด ท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคลังแห่งนี้ ท่านจะดำเนินการในเรื่องใดเป็นอันดับแรก เนี่ยไปเจอสถานการณ์แบบนี้ นะครับ ท่านจะดำเนินการอะไรเป็นอันดับแรก ตอบข้อไหนก็ไม่ผิดครับแต่อย่าออกตัวแรงนะครับแต่ถ้าท่านท่านโผล่ไปท่านจ้างแม่บ้านคนใหม่เลยเนี่ย ท่านก็ไปใหม่นะครับท่านไปเจอแล้วท่านไปเปลี่ยนเลยเนี่ย การเปลี่ยนแปลงความคิดของคนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างที่จะต้องใช้ พลังในการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพอสมควร ในข้อกอไก่เนี่ยไม่ควรที่จะเลือกนะครับ ซ่อมแซมหลังคาแล้วก็บานประตูการจัดซื้อตู้น้ำเย็นพร้อมเครื่องกรองน้ำ การกำหนดรายการอาหารให้มีคุณภาพครบทุกหมู่ ในข้อสอบท่านอาจจะไปเจอเพียงแค่สามช้อยนะครับ สามตัวเลือกนะครับ ในข้อนี้นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยไม่ได้บอกช้อยไม่ได้ให้ท่านเลือกถึงรายละเอียดว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ต้องการที่อาจจะเป็นการต้องการวัดถึงความคิดรวบยอดของท่านก็ได้ว่าเมื่อท่านไปเจอปัญหาเนี่ยท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดที่มีอยู่ต่อหน้านะครับ ในข้อนี้นะครับน่าจะเป็นการซ่อมหลังคาแล้วก็บานประตูที่ดีที่สุดนะครับต่อข้อนี้อาจจะได้หนึ่งคะแนนนะครับ เพราะว่าเป็นการ การซ่อมเนี่ยในในรายละเอียดไม่ได้บอกนะครับว่า จะต้องเริ่มต้นกระบวนการอย่างไร ในข้อที่สามครับ ผู้อำนวยการกองคลังเนี่ยสั่งให้เจ้าที่พัสดุจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาให้ในห้องทำงานของตนเพื่อศึกษาโปรแกรมแล้วก็ส่งข้อมูลด้วยตนเอง แสดงถึง สมรรถนะ ของผู้อำนวยการกองคลังท่านนี้ อันนี้เป็นสมรรถนะที่เป็นสมรรถนะที่ข้าราชการทุกคนจะต้องมีนะครับเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์เรื่องของการคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์การสื่อสารการพัฒนาตนเองในข้อที่สามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับ เป็นสมรรถนะที่ข้าราชการทุกคนต้องมีนะครับ ในข้อที่สี่ครับ สมรรถนะในการคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์การคิดวิเคราะห์การสังเคราะห์คือการรู้จักแยกแยะ การแยกแยะ และก็การสังเคราะห์คือการสรุปในข้อนี้นะครับ ก็คือ ข้ององูครับผู้อำนวยการสมหญิงทำผลงานประเมินตนเองในเรื่องของการประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุได้นะครับ ข้อที่ห้า ถ้าจะเจอคำถามแบบนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในคำถามที่ห้านะครับ ท่านอาจจะไปเจอคำถามที่ถามถึงการแก้ปัญหาของพนักงานจ้างตามภารกิจในเทศบาลที่ขาดงาน ท่านจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ในบริบทของแต่ละพื้นที่มี บริบทที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็พนักงานจ้างก็จะมีที่ไปที่มาที่แตกต่างกัน นั้นในพฤติกรรมของการขาดงานบ่อยเนี่ย ท่านจะใช้สมรรถนะในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เลือกข้อไหนก็ไม่ผิดครับแต่ข้อไหนที่คิดว่าดีที่สุดนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะได้หนึ่งคะแนน ผมดีมาร์คให้ดอกจันข้อสอบที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ท่านจะไปเจอในรอบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ตรงๆแบบนี้นะครับแต่จะเป็นลักษณะของการยกกรณีของการบริหารงานแบบนี้มาให้ ท่านประชุมผู้ปกครองเพื่อขอความร่วมมือก็ได้ พนักงานจ้างตามภารกิจคนทำงานแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วมันใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ท่านก็ตัดทิ้งไปนะครับ การประชุมพนักงานเทศบาลหาหนทางป้องกันแก้ไข การประชุมสภาเทศบาลเพื่อมีส่วนร่วมในการแก้ไข การประชุมหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารหัวหน้างานเพื่อหาแนวทางแก้ไข นี่คือการประเมินถึงสมรรถนะในการบริหารที่แท้จริงเลยนะครับว่าท่านจะทำอย่างไร เมื่อท่านไปเจอปัญหา พนักงานจ้างภารกิจที่ขาดงาน ท่านอาจจะมีบางท่านก็อาจจะมี พฤติกรรมที่ปะชาดะ ก็คืออาจจะไปบอกตรงๆกับพนักงานจ้างตามภารกิจเลยก็ได้ และท่านก็อาจจะเจอการสวนกลับเลยก็ได้ หรือท่านอาจจะใช้วิธีการประชุมพนักงานก็ไม่ต่างกันกับการเผชิญหน้านะครับ แต่การใช้ศิลปะในการบริหาร การใช้ทักษะการใช้สมรรถนะในการบริหารนั้นเนี่ย ที่ดีที่สุดนะครับ คนที่จะมีการประชุมร่วมกันทั้งข้าราชการพนักงานและ หรือหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารนะครับในข้อนี้ ตอบข้อกงงวยได้หนึ่งคะแนน ตอบข้ออื่นๆก็อาจจะได้นะครับ นะครับอาจจะประชุมพนักงาน เลยก็ได้ นะครับถ้าตอบข้อกขอไข่เนี่ยก็ได้จุดเจ็ดห้า ในทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเอาเพียงแค่สามช้อยนะครับ การประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้มีส่วนร่วมในการแก้ไข จริงๆแล้วเนี่ยการบริหารงานบุคคลก็เป็นเรื่อง ภายในนะสภาเขาก็มีบทบาทอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าหากว่าท่านเลือกข้อนี้ นะครับท่าน อาจจะดึงให้สภาเข้ามารับรู้ด้วยเนี่ยก็อาจจะได้ ศูนย์จุด ห้า ไอ้จุดห้าศูนย์คะแนน ก็ขึ้นอยู่กับสมรรถนะในการ บริหารที่ท่านจะเลือกนะครับ แต่ท่านต้องเลือกข้อไหนที่มันดีที่สุด ในคำถามที่หกครับ ในเทศบาลเมืองมีพนักงานเทศบาลหนึ่งร้อยสิบคนมีห้องน้ำพนักงานอยู่สองหลัง หลังละหกที่ และอีกหลังหนึ่งชำรุด ในฐานะท่านเป็นหัวหน้างานเป็นผู้อำนวยการเนี่ยท่านจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับให้ให้แก้ไขปัญหาแบบนี้ ห้องน้ำไม่เพียงพอเนี่ยท่านจะทำยังไง ในข้อนี้นะครับก็จะเป็นการประเมินถึงความเป็นผู้นำประเมินถึงความสามารถ ในการเป็นผู้นำของท่านด้วยว่าท่านมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างไร ท่านจะรายงานไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อของงบประมาณมาจ่ายมาซ่อมแซม ท่านก็สามารถทำได้นะครับ ประชุมคณะกรรมการคณะประชุมคณะผู้บริหารสภาเทศบาลเพื่อจัดผ้าป่าก็ทำได้นะครับ ปรับปรุงซ่อมแซมในการใช้เงินรายได้ของเทศบาลก็ทำได้นะครับ จัดทำแผนงบประมาณค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างในปีวันถัดไป ก็ทำได้ นี่มาเลือก ข้อที่ดีที่สุดครับ ว่าท่านจะใช้วิธีการไหน ท่านดูจากคำถามเนี่ยเป็นการบริหารจัดการภายใน แล้วก็เทศบาลมีความเป็นนิติบุคคล นะครับ นั้นการตัดสินใจของท่านเนี่ยต้องดูให้ดีว่าท่านจะใช้วิธีไหนบางคนอาจจะเลือกอชอบทำบุญอาจจะทำผ้าป่าก็ได้นะครับ หรือก็อาจจะใช้เงินรายได้ของเทศบาล ทำ ก็ได้ หรือ บางท่านก็จะวางแผนก่อนครับจะทำแผนของงบประมาณค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างในปีงบประมาณถัดไป ก็ไม่ผิดนะครับแต่ สมมติว่าข้อนี้มีอยู่สามช้อยนะครับ น้ำหนักก็อาจจะอยู่ที่ ข้อคอควายข้ององูแล้วก็ข้อกอไก่นะครับ คำถามที่เจ็ดครับ ข้อไหนคือการเสริมแรงให้แก่ผู้ร่วมงาน คำว่าการเสริมแรงเนี่ยก็คือการการให้ขวัญกำลังใจนะครับการมอบเกียรติบัตรให้กับพนักงานที่อุทิศเวลาในการทำงานเนี่ยก็คือว่าเป็นการเสริมแรงนะครับ นายสมชายผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลส่งหนังสือถึงผู้ปกครองเรื่องสำรวจความต้องการรถรับส่งนักเรียน ขอไปครับมาเรียนเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และก็การบริหารการเงิน ปัจจัยพื้นฐานที่นักเรียนที่ยากจนนะครับนายสมชายควรเป็นผู้บริหารประเภทใดนะครับ ในข้อนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีสมรรถนะในการบริการที่ดีนะครับ อยู่ในสมรรถนะของการเป็น ข้าราชการที่ทุกคนจะต้องมี ในข้อที่เก้าเรื่องของการสื่อสารที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการพูดคุยสอนงานนะครับ นี่คือตัวอย่างคำถามที่เป็นคำถามสมรรถนะนะครับ ซึ่ง ใน ทุกเช้าวันพฤหัสเราก็จะมาเจอกันแบบเนี้ยแล้วก่อนสอบนะครับก็จะมีความถี่ในเรื่องของอาจจะเพิ่มเวลาให้กับท่านมากยิ่งขึ้นนะครับฝากท่านกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับท่านดาวน์โหลดเอกสารชุดนี้ได้ในการด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ แล้วก็ทักมานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ